โอเคนะครับนี่จะพามาดูวิธีการขนมทำขนมเบื้องสูตรโบราณนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มละเลงแป้งลงไปแล้วนะครับ ปรับไฟให้อ่อนนะครับ วันนี้ยายจะทำไส้หวานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเลงครีมเป็นครับครีมขาวๆโบ๊ะๆเลยครับ ขาวเป็นขาสาวเลยครับ ใส่แน่นๆเน้นๆไปเลยครับยาย ต่อไปยายก็จะใส่ฝอยทองนะครับ เลงฝอยทองมานะครับ กำมือมือไหมครับ ใส่ฝอยทอง ฝอยทองเสร็จแล้วยายก็จะใส่อะไรครับ มะพร้าวครับใส่มะพร้าวครับ น่ากินมากเลยนะครับ ใส่มะพร้าว ต่อไปก็ใส่งานะครับ ตอนนี้ทำแต่ไส้หวานนะครับ ใส่งา ต้องไปแคะออกนะครับแคะออกแล้วก็จีบ น่ากินมากเลยนะครับไส้หวานครับ มีสองไส้นะครับไส้หวานกับไส้เค็มนะครับมีไส้เค็มครับ ชุดละ30 บาทนะครับ7 ชิ้นครับ ขนมเบื้อง หวานแม่วันดีนะครับที่ตลาดกิเลนนะครับแวะมาอุดหนุน